รีวิวทำงานวันสุดท้ายของปี หกหก ครับ ผมกำลังขับรถไปทำงานที่แกรมมี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศที่ตึกแกรมมี่ ในวันหยุดครับวันสิ้นปีว่าแกรมมี่จะเงียบเหงาขนาดไหนนะครับ ถึงแล้วครับตอนนี้ ลืมกุญแจรถ ว่าทำไมรถไม่ล็อก ให้ดูบรรยากาศครับ
แทบไม่มีรถจอดเลยนะครับ จอดได้ตามสบายเลยวันนี้ แล้วตึกใหญ่ตึกกลางนี่ไม่มีคนเลยครับ ปกติตรงโถงตรงนี้จะมีคนมารอศิลปินเยอะมากนะครับ วันนี้ไม่มีเลย เราก็เดินจากตึกใหญ่ไปตึกสตูดิโอทางด้านหลังนะครับ อุ้ยเจอคนแล้วครับ
อุ้ย
จากนั้นก็ควงแขนน้องแชมป์ครับไปบนห้องแต่งหน้าแต่งตัว สวัสดีทักทายพี่รปภก่อนนะครับ ใช้เวลาแต่งหน้าแต่งตัวทำผมไม่นานมากครับ คนละประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพราะว่าเราสองคนอ่านกันมาตอนเช้าแล้วรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับทุกคน
เสร็จแล้วก็ลงมาเตรียมตัวที่โต๊ะอ่านข่าวครับที่สตูดิโอ วันนี้เงียบเหงามากครับ สตูดิโอก็จะโล่งๆหน่อยครับ มีตากล้องอยู่ สามสี่ คนนะครับ จากนั้นเราก็อ่านสคริปต์เตรียมตัวดู rundown เช็คคำผิดคำถูกครับ เพื่อที่จะเข้ารายการครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นช่องวันนะครับ วันนี้เราเจอกันวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ
สิ้นปีนะครับ แต่ว่ายังมีข่าวสารมาอัปเดตเช่นเคยนะครับจนถึงหกโมงเย็นโดยประมาณ คุณผู้ชมครับข่าวใหญ่ที่สุดนะครับหนีไม่พ้นกรณีหมวดนัทที่ก่อเหตุยิงนักธุรกิจบนทางด่วนนะฮะ
และนี่ก็คือการรีวิวมาอ่านข่าวในวันหยุดครับ วันสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกหก ที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy Studio ช่องวันนะครับ เพื่อนๆอยากเห็นเบื้องหลังอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้